โอเคป่ะ
อ่ะ
มึงนำทางมาเลย
แหมไอ้สัส มึงไปเลย
มันเป็น Game ไอ้นี่เว้ยมันเป็น map มันเขียนว่า map คิตตี้ ที่กูโหลดมา
โอ้ คิตตี้มากไอ้สัส
คิตตี้แอบอยู่หลัง
มีรถด้วยเนี่ย
ต้นไม้อ่ะ มึงไปดูดิเดี๋ยวกูเดินตามกูมา
ไอ้สัส มึงพากูมาเล่นอะไรเนี่ย เป็นตำรวจนี่กูว่าเฮียแล้วนะ
โจรมันหลบมาแถวนี้
เออกูว่าใช่แน่นอนเลยเฮีย
ใช่อะไรแล้วไม่มี เอามาตามกูมาเถอะ
กูว่าใช่อ่ะกูว่าใช่อ่ะ
มึงเข้าไปในนี้ไปมึงเข้าไปในนี้เข้าไปในนี้ก่อน
โอ้ยเคนมึง
ไอ้ยกูเจอพวก
อืม เอาละภาพกูไปแล้วเว้ยเนี่ยไอ้เฮีย
พังเป็นไร หายยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันโหลดแล้วอยู่เนี่ย
โดนแล้ววะ
แบบ เสียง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 หยัง
เสียงอะไร
เสียงผู้ใด
เสียงอะไร
เมื่อกี้เนี่ย เคนมึงทำอะไรอยู่ไอ้สัส
มึงพับจออยู่เหรอ
เปล่า
แล้วมึงทำอะไรเนี่ย
กูยังไม่รู้เนี่ยวิธีพับยังไงเนี่ยไอ้สัส สภาพพวกกูจะโดนกับดัก โอ้โหมืดสนิทเลย
ไม่มีอะไร
ไอ้สัส
แป๊บนึงกูเอาอาวุธก่อน กูมีอาวุธไม่ต้องกลัว
เนี่ยวดมึง
เอาไอ้เหี้ยมันห้ามใช้อาวุธนี่หว่าแมปเนี้ย
มึงไม่รอด มันก็เอาดีแทนไอ้สัส
เอออันนี้เป็นอาวุธอะ
หยิบไม่ได้ นอนดับเบิล คุณเสกอะไรมาไม่ได้นะตอนนี้
เออเตะไม่ได้แล้ว
เสกไม่ได้
เอากูเอาอาหารให้
อืม วัดรองเท้า คู่หนึ่ง
เฮ้ย ใครเคาะประตู คนร้าย
เข้าประตู ฮะ
วิ่งไปดูดิ
แล้วทางนู้นเราไปไม่ได้วะ เอา
เฮ้ยมึงไปไหนอะ
มึงหายไปไหนวะ
กูวิ่งกลับมาทางเดิม
เอา
นี่อยู่นี่หันหลังมา
แน่วะ
หันหลังมา
เอ้า มันปิดไม่ใช่เหรอ มันเปิดไม่ได้นี่
Door closed from the other side เออมันล็อกจากด้านในล็อกจากฝั่งนู้นอะ
ตรงนี้เราไปได้อยู่ปะวะ อืม
มันต้องเอารองเท้าไปเปิดประตูเหรอวะ
ไม่ใช่อันนี้แน่นอน ฮะ
เอารองเท้าบูทไปเปิดประตูนะ
บ้าเปล่า
เอ้ยมานี่มานี่มานี่
<laughs> รองเท้าประตูเหี้ย เนี่ยที่มันเป็นประตูไม้นะ
เออเปิดประตูดิเปิดประตูดิ
หืม อ๋อ
เฮ้ยนี่ไงกูเจอทาง
ก้มไปเลยจังหวะนี้
มันเป็นทางลับเว้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้ยกูชนหล่นเองอ่ะกูชนหล่นเอง
ข้างบน เสียงมาจากชั้นสองเคน
เสียงอะไรวะ
เสียงมาจากชั้นสอง
เออตามกูมา
เหมือนมีใครลากอะไรอยู่ข้างบน
โจ รอยู่ชั้นสอง ไม่ต้องกลัวกูมีหมัด
แต่กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เออกูต่อยได้ เฮ้ยนี่ไงฆาตกรมันฆ่าไอ้นี่ เออเฮ้ยเหี้ยใครโทรมาวะ
เฮ้ยปัจจุบัน
หน่วยสืบราชการลับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลวสองวสองได้ยินไหม
ไม่ไม่ถึงต้อง มีเสียงเหี้ย
มึงกดรับยัง
ฮะ
กดรับแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยทางนี้เปิดได้
เปิดได้เฉย เออดังเด้อ
เฮ้ยมานี่ เปิดประตูได้ เดี๋ยวยุงเข้า
เปล่า โอเค รู้นี่เปล่า โอเค
ฮะ
รู้นี่เปล่า
เออ มุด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  มามากูรออยู่
อ๋อ ได้ละ
มามา กูได้ยินเสียงเดิน เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย พ่อมึงอะ
เฮ้ยที่ศพผม ฆาตกรเป็นข้าดีว่า ไอเวรเอ้ย
ไอสัตว์
เหี้ย
หนอนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรามาแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวนี่มันทางเดิมใช่เหรอ
เออนี่ไงศพไอ้เหี้ยเนี่ย
อ๋อนี่เราเดินออกไปปะ
ปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้า
เดี๋ยวไม่ใช่บ้านเรา
ไปไปไปมึงออกมาดิกูปิดประตู
อุ้ย
เหี้ยอะไรวะ เข้ามาเข้ามา
กูว่าใช่ โอ้โหโล่งสัสสัส
เออวันนี้วันนี้
แล้ววะ
มาเริ่มสำรวจตรงข้างๆก่อน
หืม ไอ อะไรวะน่ะ
I need something to close this hole.
ให้หาไม้ปะ
เออน่าจะให้หาไม้หรือหาอะไรมาวางกั้น
กูว่างั้น
ไอ้เหี้ยมีสองทางเลย
ขวาร้ายซ้ายดี
ไปทางซ้ายเนี่ย
รอยเลือด
ไอ้เหี้ยเม้นแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมนมึงอะไรจะขนาดนั้น รูปปั้น
มาดิมาดิ เออนี่ไงมันจะมีทางนี้
ไปได้เหรอเออว่าไปได้เว้ย
ไอ้เหี้ยมัน ทำไมมันกั้นอย่างงี้วะ
เอาไม้ออกดิ
เฮ้ยยังไปไม่ได้วะ
กูรู้สึกระแวง
ยังไปไม่ได้ยังไปไม่ได้
กดเปล่า
ไม่ต้องไม่กดไม่กดไม่ได้
อ๋อนี่ปะ
เออไอ้เหี้ยฉลาดมาก ไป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  เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา
ได้แล้ว อู้บาดเจ็บอะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสียงไม้ขูดกับปูน
ตกใจอุ้ยเยอะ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  เฮ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์มึงตามล็อกเหรอนะ
ศพเหี้ยอะไรแม่งมาตรงนี้ไว้สัตว์
จังไร เอาไอ้เหี้ยดิ้นละ
นอนไปดิสัตว์
ไอ้พอแล้วพอแล้วมาตายห่าแล้วชิบหาย
ไง อาจจะแบบ
อาชิบหายไม้ติดละมึง ถอยหลังไปถอยหลังเออ
ได้อยู่ ตูดของแม่งเลยสัตว์ ไปไหนวะ
ไอ้ชิบหายเดี๋ยวไม้ก็หักแล้ว
อ่า
เออไปไป เอาทางนี้ไปทางข้างบน
ตรงนั้นข้างล่างปะ
ทางนี้ข้างล่าง
ข้างล่างก่อน
เฮ้ยอันนี้คือ ที่เราต้องไปหาใต้ เนี่ย ใต้ปล่องไฟอ่ะ
ใต้ดิน
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ยยัดแม่ม
ไอ้กัดมาดิ
<laughs>
อะไร
ไอ้สัส แม่งหลอนกูแล้ว
ไอ้สัตว์ แม่ง
ถ้ากูไปอยู่ใกล้กูคงหลอน
ตรงหน้ากูเลยไอ้เวร
กูหลอนเลยยัดแม่
เฮ้ยกูเจอกันแล้วน่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรวะ
หน้าต่าง
หน้าต่างมันทำไม
มีอะไรวิ่งผ่านไปรู้ ไอ้ขาวๆวิ่งผ่านเราไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เออสงสัยต้องขึ้นข้างบนอ่ะ
มีทางเดียว มีประตูกับตรงนี้ที่เกือบจะทางตันปะ
ดูเงี้ย โอ้โหเหี้ยโล่งเลยไปนู่นเลย
ประตู อู้
<laughs>
กูไม่ยุ่งไอ้เซต
ไอ้ตรงนี้มีโล่งๆอ่ะ
หารูปอะไรมาวางเปล่า
ไม่รู้ว่ะ
เหมือนว่าไว้วางรูปอ่ะพอจะไปดิ
ดูก่อน ห้องไม้ห้องไม้
นี่อะไรวะ เฮ้ยใช่นี่เปล่า
ไม่ใช่ มันคือเหี้ยอะไรไม่รู้นะ
อันนั้นเปล่าไว้อันนั้นอะ
ไม่ มันไม่ใช่อันนี้
ที่เอาไว้เปิดไฟอะ
ไม่ใช่อันนี้
มันวิบวับเนี่ย
ใช่เหรอวะ
ลองดู เผื่อใช่
งั้นเดี๋ยวกูถือไปละ
เสียบ
เฮ้ย ใช้ได้
เปิด เดี๋ยวอะไรวะ
แก๊ส มันต้องการแก๊ส
แล้วกูจะหาแก๊สจากไหนวะ
เอ้ย ตามมา ตามมา ว่านี่แหละ เดี๋ยวลองดู
มันคล้ายๆเหมือนน้ำอัดลมมากกว่านะคืนคล้ายๆผมว่าน้ำผลไม้
เออ ก็วางงั้นแหละ น้ำสับปะรด
ใช่แดงๆนั่นปะ
ไหน เนี่ยนะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ กระแป๋งอะไรก็ไม่รู้ ชิบหาย
ไม่ใช่ ต้องหารูปอะไรมาหรือเปล่า มันเหมือนไว้ที่ไว้ใส่กล่องรูปหรือสักอย่าง
เหี้ยนี่บอกวะ
เออ เออกูว่าใช่ กูว่าใช่แน่นอน
<laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ
ตรงนู้นไปไม่ได้เพื่อน
เออ ลองไปดูดิ
กูว่าใช่
เออ ถือไป ถ้าไม่ใช่ก็หาไม่เจอแล้วเหี้ย
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
เออ ซ้าย
เออ
เออ ตัด
เอาปะดะ
อะไรวะ
ไอ้เนาะอะไรวะ หาสอง คือที่เราหามาได้คือหนึ่งอันแล้วและอันที่สองอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย ก็รีบเดินหาถังแก๊สเลย โอ้โหย
ศพหาย
กูมันเอาไปทำพิธี
และเหลือแค่กระดูก กูว่าหลังนี้แหละ
เออนี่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 ตรงนี้ ตรงนี้
กูว่าหลังนี้แหละ กูยังอ่ะ
นี่ไง
กูล่ะ
กูกดสวิตช์ไปอ่ะ ไม่รู้มันเปิดอะไรตรงไหน
ไม่ได้ตรงนี้เปิดไม่ได้ คือมึงกดแล้วใช่ไหม
กดแล้ว กดแล้ว
อยู่บนเหรอ
เออ
ไอ้ฉันยังไปไม่ได้อยู่ดีต้องหาคีย์ ซึ่งกุญแจไม่รู้อยู่ไหน
อ๋อนี่ไงกูเจอแล้ว
หืม
กูเจอ กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
นี่ไงวะ
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะ
มันไป กูไปฮะ
อ๋อนี่อันนี้แหละอันนี้แหละ ไปที่กล่องไฟอ่ะอันนี้แหละ
เออ
รูปตัวบวกอ่ะไปที่กล่องไฟอ่ะ แล้วระบบไฟอยู่ไหนวะ ลืมทางเลยเนี่ย
เอ้ยมันอยู่ข้างล่างนี่เปล่าอยู่ข้างล่างนี่เปล่า
มันล็อก
นี่ไง
ฮะ ว่าเดี๋ยวจักรยาน
จักรยานสีแดง
หืม มาแรงสามเท่า
นี่อะไรวะเนี่ย
หืม <coughs>
อะไรวะนี่ไงน้ำมัน
เออนี่แหละนี่แหละ
เฮ้ย
เออไปเดี๋ยวละ
อะไรวะ
มันบอกว่าอะไร
มันไม่มีพลังงาน
อ๋อต้องอันนี้ไง
เออต้องไปปั่นไฟก่อน
เอาน้ำมันแก๊สไปเติม
เอามาใช้สองถังเปล่าวะ
สองสองสอง ก็ถังแรกเราใส่ไปแล้วไง
โดดไง เฮ้ยได้แล้ว ไอ้เหี้ยกระตุก
เอาไฟมาแล้วเว้ย
ไฟมาไฟมา ไฟจงมา
ก็ยังมืดอยู่ดีอ่ะ ไปชั้นเดิมปะ
เออ เออ เฮ้ย
What the
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
ไป หืม พี่อ่ะ
อะไรวะ
ของตก
แค่ของตก
รู้สึกลางไม่ดีเฮ้ยอย่าบ้า
เฮ้ยมีรู
ชัดเลย
จะลงมา
กูรู้ชะตากรรม
เฮ้ยเหี้ยไฟกระพริบกระพริบ เฮ้ย
กูว่าใช่
Shit I lost my flashlight เฮ้ยไฟฉายหาย
แปลว่าอะไรวะ
ไฟฉายหาย
ไม่ได้หาย
ไฟฉายหาย
ไม่ได้หาย
หาย
ไม่ได้หาย
หาย
อยู่ไหนเนี่ย
เดินตรงมาตรงมา
อ้าวมึงไม่ถืออะไรเหรอ
เฮ้ยประตูนี่เปิดได้
หึ มีอะไรไหม
มี power
ไหนวะ power
นี่ไงกล่อง power กล่องเครื่องยนต์อะ
อ๋อนี่ไงนี่ ให้เราเอาไปใส่กับไอ้เครื่องนั้น
ไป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  เออไปไปตรงตรงไปตรงไป
เคนไปฉายให้หน่อยส่งกูหน่อยเอาอะไรมาส่องก็ได้ตรงไหนวะ
กูไม่มีไฟฉายกูมีแต่นะ
เออตรงเนี้ยตรงเนี้ยแหละ เครื่องนี้ใช่ไหม
เออ สุดยอด
อุ้ย
อะไรวะ ไม่มีทางลง
เออเดี๋ยว
ลงไปเลยลงไปเลย
เอาไหม
ลงไปเลย
ไปได้ไหม
ได้ได้
อุ้ยเหี้ย อุ้ย
อุ้ย
วิ่งวิ่งวิ่งเห็น โอ้โห
เฮ้ยมึงวิ่งวิ่งวิ่งไอสัตว์กูวิ่งตามหลังมันอะ
อ้าว เอา
จับผู้ร้ายจับผู้ร้าย
อะไรวะ เอาต้องให้กูหนีหรือใครหนี โอ้ยเคนกูเห็นปากมึง ว้า
อุ้ย เหี้ยอะไรวะ
เอาเถอะ
ไอตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
บอกกูขยับพี่อะไรไม่ได้ อ้าว แม่งหลับเอาจะไปละ มันอยู่ไหนนี่
ต้องออกไปจากที่นี่ออกไปจากที่นี่หาทางออกไปจากที่นี่ เฮ้ยนี่ไง
เออเดี๋ยว มึงทำอะไร
กูแงะแงะ แงะเหล็กออกมา
อ๋อ
เออดันออกไป
This is a button
ออกไป
อืม
เออไงกูฉลาด
ติด
ออกไปออกมามึงออกไปคนทีละคน
โอ้ยหินเวน เปิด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  เปิดสีสัตว์
เออออกไป
อู้จะแบบ
คนคนคน
ขี้ขี้ขี้
เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ
หากุญแจ
ปิดประตู
หลบนี่ปะเคนได้เคนหลบลูกกู
หลบหลบ
ปิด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 
มึงมืดปะ
นี่ไง
เออเหี้ยต้องหลบจริงๆด้วย
อุ้ย มันเปิดง่ายได้
เออกูว่ามันมีกุญแจเว้ย ถ้ามันไม่มีกุญแจมันจะเปิดไม่ได้
นั่นคือ พวกกูต้องรออะไร
ต้องรอให้มันไปก่อนเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวโดนจับได้
อ่ะ ให้มันโถงเลย
ไปไปไป
เออเดี๋ยว
ห้องตรงนี้มีห้อง เปิดไม่ได้วะ
ไม่ได้
เฮ้ยเชี่ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
เขาได้บอกประตูเนี้ย
เฮ้ยกัดไอ้เหี้ยหลับกูด้วย
ไม่ได้ และกูควรทำอย่างไรเคน ประตู
มันวิ่งตามมาปะ
มาแล้วมันมาแล้ว เคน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  ไอ้เคนรอกูด้วย
ไปไปแล้ว นั่งนั่งนั่ง
เชีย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  วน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 
ไปขึ้นบนขึ้นบน ไปทางโน้น
เดี๋ยวต่อวะ เชีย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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
กูรู้ชะตากรรม
ไอ้กัดวิ่งไอ้เหี้ยวิ่งตามมาแล้วเฮ้ย <laughs> รอแล้วรอแล้ว
อะ อุ้ย
ไปที่รถไปที่รถ
รถอยู่ไหนวะ
กดวิ่งวิ่งกระโดดวิ่งกระโดด
อุ้ยเหี้ยอ๋อเกิดอะไรขึ้น กูรู้ชะตากรรมตัวเอง
เฮ้ยเสียงเหี้ยแล้ววะ
เอื้อ มีคนตบหัวเรา
ไอ้เวน
ชี้หาย
ตัดเอ้ย
ไม
มึงคิดจะทำอะไรเดี๋ยวมึงเจอลุงตู่กู
่ กูแตก
ตัดเอ้ย
แต่
เรียบร้อยเหี้ยลานเวย์
กูแตก
คือที่เล่นมาทั้งหมดที่จบแล้ว
เพื่อให้กูตาย ที่จริงๆ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวที่กูทำมาเพื่อ แล้ว ทำไมมืดงี้วะ
แล้วก็จบ
What the fuck